จะเป็น จิตวิทยาลับๆนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเป็นการใช้เทคนิค แบบที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวคือเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็มีเคสหนึ่งนะครับ inbox มาหลังบ้านแล้วก็มาปรึกษากับครูคมนะครับ เขา inbox มาถามว่าปัญหาของเขาเนี่ยครับนะอยู่กับแฟน ที่บ้าน และเขาก็หมดรักไปแล้วนะครับและก็ คือแฟนก็มีเมียน้อย โดยเขาก็ไม่ออกจากบ้าน โดยให้เหตุผลว่าจะอยู่กับลูกที่บ้านและก็ไม่เข้าใกล้เราเลยต่อให้เราพยายามเข้าใกล้เขาเขาก็พยายามหลีกหนีซึ่งปัญหานี้การันตีได้เลยครับว่าเขาหมดรักไปแล้วครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมารักกันไม่ได้แต่ ยกตัวอย่างเคสนี้ หมายความว่าต่อให้คุณ พยายามทำดีกับเขาแค่ไหน เขาก็จะพยายามตีตัวออกห่างจากคุณ เคสของคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่ครับ แฟนหมดรักไปแล้ว ทำดีให้ตาย ยังไงเขาก็ตีตัวออกห่าง คุณอยากให้ผมช่วยเฉลยไหม มันมีห้าขั้นตอนครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วจะอยู่ในคอร์สสั่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก คนหมดใจจากคุณคุณต้องเข้าใจก่อนว่าที่ไปที่มาคือ เขารู้สึกเบื่อความรู้สึกเบื่อมาจากความสัมพันธ์ที่มันคงที่ความสัมพันธ์ที่มาจากความคงที่คือเขารู้สึกว่าคาดเดาชีวิตของคุณได้ตลอดไม่ว่าคุณทำอะไรต่างๆเขาเขารู้สึกว่ามันมันไม่มีความตื่นเต้น สิ่งที่ทำให้สมองรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นคือคุณไม่สามารถกระตุ้นฮอร์โมนหรือสารสื่อประสาทสองตัวในตัวของแฟนคุณได้หนึ่งคือสารโดพามีนกับสองคือสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่อยู่ใต้ ต่อมสมองของเขาคือคุณไม่สามารถกระตุ้นสิ่งนี้ได้ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเลยครับแฟนจะไม่มีอะไรด้วย คุณบอกซ้ายมันจะไปขวาคนประเภทนี้มันจะต้องใช้ psychology โดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณเลยจะต้องใช้ psychology ประเภทนี้มันจะมีห้าเทคนิคนะครับที่ครูคมจะเอามาแชร์เดี๋ยวครูคมจะบอกครับว่าคุณจะดัดหลังคนประเภทนี้ยังไง คุณจะทำให้คนประเภทนี้รู้สึกสำนึกรู้คุณที่มีคุณในชีวิตได้ยังไง คุณจะทำยังไงดีที่ทำให้เขา กลับมาตกหลุมรักคุณแบบซ้ำๆโดยที่ไม่ต้องวิงวอน อ้อนวอนถ้าวันนี้แฟนหมดรักตีตัวออกห่างกลับมาบ้านก็ไม่เข้าใกล้ข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่าการ mirroring มีหลายเคสมากเลยนะครับที่ครูคมใช้เทคนิคนี้ในการ work ของนักเรียนหลังบ้านปรากฏว่า แฟนกลับมาสนใจในตัวของเรามากขึ้นและ ท่าทีอิริยาบถต่างๆคืออีโก้ของเขาลดลงการเอาชนะต่างๆของเขาลดลง อันเกิดจากการ mirroring ครับการ mirror แปลว่ากระจกสะท้อนหมายความว่าถ้าวันนี้ครับแฟนของคุณ นั่งกอดอกสิ่งที่คุณต้องทำต่อหน้าเขาก็เลยครับคือการกอดอก ถ้าแฟนของคุณจับโทรศัพท์สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับจับโทรศัพท์ไม่ว่าเขาจะไปทีท่าอิริยาบถท่าใดก็ตามแต่ให้คุณพยายามเลียนแบบให้ได้มากที่สุด โดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะอะไรครับ คนที่วันนี้ หมดรักคุณส่วนหนึ่งเขามองว่าคุณเป็นศัตรูคือในความความสัมพันธ์ที่มันมันมีหลายๆเรื่องมากๆให้บริหารบางทีทะเลาะกัน บางทีเถียงกัน คืออีกฝ่ายก็เจ็บใจแต่วิธีการหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกเครียดหรือการที่เขาลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆมันค่อยๆลดลงคือการทำให้สมอง reptilian brain หรือสมองสัตว์เลื้อยคลานของเขา รู้สึกว่าเราไม่ใช่ศัตรู อธิบายเรื่องนี้คนเราเนี่ยมันใช้สมอง ส่วนล่างนี้นะครับเราเรียกว่า reptilian brain เป็นสมองสัญชาตญาณ เวลาที่เรามีการเถียงอะไรต่างๆพวกนี้สมองส่วนนี้ครับ มันจะจำและมันจะ ลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความเป็นศัตรู พอคุณทำกันประจำบ่อยเข้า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 เกิดอะไรขึ้นสมองสัตว์เลื้อยคลานของเขา ก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นศัตรูเมื่อรู้สึกว่าคุณเป็นศัตรูมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าสารคอร์ติซอลนะครับคอร์ติซอลคือสารแห่งความเครียด พอสารแห่งความเครียดมันหลั่งมันไปยับยั้ง โดพามีนกับเอนโดรฟิน คือไปยับยั้งสารเคมีที่ทำให้เขาตื่นเต้นเวลาอยู่ใกล้เรามันจะไม่ตื่นเต้นเนี่ยเฉยๆไปยับยั้ง เอนโดรฟินคือสารเคมีแห่งความสุขเวลาอยู่ใกล้เรามันเลยรู้สึกว่าก็เฉยๆ เมื่อโดพามีนกับเอนโดรฟินไม่หลั่ง มันก็ทำให้เอสโตรเจนในตัวของผู้หญิงหรือเทสโทสเตอโรนในตัวของผู้ชายไม่หลั่งคืออะไรครับฮอร์โมนทางเพศ ก็ไม่หลั่งตามไปด้วยคุณเลยจะพบว่าช่วงหลังๆแฟนไม่เข้าใกล้โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงก็มีปัญหา เพราะงั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำกันเลยครับ การ mirroring ครับการเป็นกระจกสะท้อนให้ได้บ่อยที่สุดนะครับเวลาเจอหน้ากันต่างๆพวกนี้ไม่ว่าเขาจะ ยกไม้ยกมือไปทางไหนนะครับเวลาที่คุณนั่งอยู่ใกล้ๆหรือนั่งอยู่ตรงกันข้าม พยายามเลียนแบบตาม
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้า พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ